ธงไตรรงค์สะบัดเหนือช่องอานม้า พลังศรัทธาป้องปฐพี นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ วินาทีที่ผืนธงไตรรงค์ยักษ์ถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาเหนือเนินช่องอานม้า ประกาศศักดาทั้งแผ่นดิน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ช่อง 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ผมจะพาคุณไปดูภาพความขลัง พลังแห่งความศรัทธา และความเด็ดเดี่ยวของทหารไทย ที่ทำเอาศัตรูต้องเหลียวหลัง ใครรักชาติ ใครรักทหารไทย ห้ามพลาด แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อพุ่งทะยานสู่ หนึ่งแสน sub ไปพร้อมกัน ท่านผู้ชมครับ ณ เนินช่องอานม้าวันนี้ไม่ใช่แค่วันธรรมดา แต่มันคือวันดีฤกษ์งามยามมงคล พื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เคยร้อนระอุ แต่วันนี้ถูกเติมเต็มด้วยบุญบารมี คณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ได้อัญเชิญพระพุทธมนต์บทอันศักดิ์สิทธิ์สวดชยันโตลงบนผืนแผ่นดิน เพื่อให้เป็นสิริมงคล และคุ้มครองเหล่ารั้วของชาติที่ยืนหยัดเฝ้าชายแดน และที่เป็นไฮไลท์ที่ทำเอาผมขนลุก คือการตั้งเสาธงไตรรงค์ต้นมหึมาครับ วินาทีที่เชือกธงถูกดึงขึ้น และผืนธงชาติไทยสะบัดเหนือลมที่ช่องอานม้า มันคือสัญลักษณ์แห่งเอกราช มันบอกให้รู้ว่าที่นี่คือประเทศไทย ความสามัคคีและความจงรักภักดีของพวกเรา มันแน่นปึกไม่มีวันเสื่อมคลาย ทำไมต้องช่องอานม้า ผมวิเคราะห์ให้ฟังแบบสั้นๆ ตรงนี้เลยครับ เพราะที่นี่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญ การชักธงชาติและประกอบพิธีสงฆ์ครั้งนี้ มันคือการประกาศความมั่นคง และสร้างขวัญกำลังใจให้ประชาชนในพื้นที่ครับ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของจริง ที่ผสมผสานกับความแข็งแกร่งของกองทัพ ขอบคุณรั้วของชาติ สุดท้ายนี้ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย คุ้มครองประเทศไทยให้สงบร่มเย็นสืบไปครับ 28HB NEWS ช่องที่คนรักทหารไทยต้องดู ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ